ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา ตอนที่ 71 การนัดพบของซูไป เว่ยห่าวเป็นคนที่ชื่นชอบในวรยุทธ์อย่างมากแต่น่าเสียดายที่เขาไม่ได้มีพรสวรรค์ในการฝึกยุทธมันจึงทำให้เขาไม่สามารถฝึกเคล็ดวิชาได้สำเร็จได้ นับว่าเป็นปัญหาที่แม้แต่เสนาเว่ยก็ไม่อาจแก้ไขได้ ดังนั้นมันจึงทำให้เว่ยห่าวกระหายในความแข็งแกร่งอย่างมาก การที่หวังชงมอบตำรายุทธให้กับเว่ยห่าวเช่นนี้มันเกินกว่าความคาดหวังของเขาไปมากในยุคนี้นอกจากเคล็ดวิชาที่รู้จักกันทั่วๆไปแล้วนั้นไม่มีใครยินดีที่จะมอบเคล็ดวิชาที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับผู้อื่นอย่างแน่นอน ดังนั้นเว่ยห่าวจึงรู้สึกประหลาดใจกับเรื่องนี้ไม่น้อยเมื่อเปิดดูหน้าแรกของตำราเว่ยห่าวก็เริ่มอ่านมันอย่างตั้งใจไม่นานเขาก็ถูกดูดเข้าไปกับการอ่านตำรายุทธเล่มนี้โดยสิ้นเชิงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เริ่มฝึกฝนก็ตามแต่เว่ยห่าวรู้สึกว่าเคล็ดวิชาที่หวังชงมอบให้กับเขาแข็งแกร่งกว่าเคล็ดวิชาที่ตนกำลังฝึกฝนอยู่อย่างมาก เมื่อเห็นว่าเว่ยห่าวกำลังจมดิ่งไปกับการอ่านตำราเล่มนี้หวังชงก็ยิ้มบางๆออกมาด้วยความผ่อนคลาย แต่เดิมแล้วเขารู้สึกผิดต่อเว่ยห่าวมาตลอด เว่ยห่าวมักจะมองว่าเขาเป็นสหายสนิทอยู่เสมอแต่เป็นเพราะความเข้าใจผิดหลายๆครั้งของเขามันจึงทำให้เขาสูญเสียสหายที่มีค่าคนนี้ของเขาไป ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นแต่เว่ยห่าวก็ไม่ได้รู้สึกท้อแท้แต่อย่างใดในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาเว่ยห่าวก็เลือกที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยหวังชงแม้ว่ามันจะขัดต่อเจตนารมณ์ตระกูลของเขาก็ตาม เมื่อย้อนกลับไปในครั้งนั้นหวังชงไม่สามารถช่วยเหลือเว่ยห่าวได้แม้แต่นิดเดียวสิ่งที่เขาทำได้มีเพียงแค่มองดูเว่ยห่าวถูกกลืนกินไปกับหายนะครั้งนั้น ดังนั้นเมื่อมีโอกาสอีกครั้งหวังชงก็อยากจะทำอะไรเพื่อสหายคนนี้ของเขาบ้าง เคล็ดวิชาเป็นจุดอ่อนสำหรับเว่ยห่าวมาโดยตลอดพรสวรรค์ของเขาแทบจะได้กว่าคนทั่วๆไปด้วยซ้ำความก้าวหน้าของเขาไม่ใช่สิ่งที่เสนาเว่ยจะสามารถแก้ไขได้แม้ว่าจะมีทั้งอำนาจและความมั่งคั่งก็ตาม ดังนั้นแม้แต่เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง เว่ยห่าวก็ไม่เคยพบกับความแข็งแกร่งแม้แต่นิดเดียวหวังชงต้องการแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอด แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะหาเคล็ดวิชาที่เหมาะสมกับเขาได้หลังจากใช้เวลานานในการคิดทบทวนถึงเคล็ดวิชาทั้งหมด ในที่สุดหวังชงก็พบเคล็ดวิชาที่เหมาะสมสำหรับเว่ยห่าวมากที่สุด นี่เป็นเหตุผลที่หวังชงใช้เวลานานกว่าเขาจะส่งมอบตำรายุทธเล่มนี้ให้กับเว่ยห่าว เวลาได้เดินไปอย่างช้าๆเว่ยห่าวได้จมไปกับการอ่านตำราโดยสมบูรณ์และหวังชงก็เพียงแค่นั่งเงียบๆไม่ได้ขัดจังหวะของเขาแต่อย่างใด หลังจากผ่านไประยะหนึ่งเว่ยห่าวก็พ่นลมหายใจยาวออกมาก่อนจะถอนสายตาออกจากตำรา เคล็ดวิชาลับเทือกเขาสวรรคนด ช่างเป็นชื่อที่แปลกจริงข้าไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนหวังชงท่านได้รับเคล็ดวิชาที่แข็งแกร่งเช่นนี้มาจากที่ใด เว่ยห่าวจ้องมองไปที่หวังชงด้วยความประหลาดใจราวกับว่าเขาไม่รู้จักบุคคลเบื้องหน้าของเขามาก่อน ด้วยเหตุผลบางอย่างเว่ยห่าวรู้สึกชอบเคล็ดวิชานี้อย่างมากยิ่งเขาเปิดอ่านตำราเล่มนี้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเหมือนกับว่าเขากำลังถูกดึงดูดเข้าไปในเคล็ดวิชานี้มากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเมื่อเขาอ่านจนจบเขาจึงหันหน้ามองออกไปทางอื่นครู่หนึ่งก่อน เว่ยห่าวไม่รู้ว่าหวังชงได้รับเคล็ดวิชานี้มาจากที่ใดและรูปแบบของเคล็ดวิชานี้ก็แตกต่างจากเคล็ดวิชาอื่นๆของหวังชงแต่เขากลับรู้สึกชอบมันอย่างมากและรู้สึกว่ามันเข้ากับเขาได้เป็นอย่างดีสิ่งนี้ทำให้เขายิ่งรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมา ทำไม เจ้าไม่ชอบมันงั้นหรือ งั้นก็ส่งคืนกลับมาให้ข้า หวังชงกล่าวพลางยื่นฝ่ามือออกไปด้านหน้า ฝันไปเถอะ ท่านให้ข้าแล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะได้มันกลับคืน เว่ยห่าวกล่าวพลางกอดตำราเทือกเขาสวรรคนดไว้ในอ้อมอกแน่นราวกับจะบอกออกมาว่าหากหวังชงต้องการตำราคืนไปก็ต้องข้ามศพของเขาไปก่อนก็ว่าได้ ฮ่าฮ่า หวังชงดึงฝ่ามือของเขากลับมาพร้อมกับหัวเราะลั่น เมื่อเห็นหวังชงหัวเราะออกมาเช่นนั้นเว่ยห่าวก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะตาม ในเวลานี้มันดูราวกับว่าพวกเขาทั้งสองคนได้ย้อนกลับไปสู่วัยเยาว์เมื่อครั้งที่พวกเขายังสนิทสนมต่อกันมากก่อนที่จะเกิดเรื่องของมาโจขึ้น เคล็ดเทือกเขาสวรรคนดถือเป็นรางวัลสำหรับความพยายามของข้าในช่วง3 วันที่ผ่านมา ดังนั้นอย่าฝันว่าท่านจะได้มันคืน จริงสิหากท่านมีของดีแบบนี้อีกก็อย่าลืมเอามาให้ข้าอีกในอนาคต เจ้าฝันไปเถอะ หวังชงกล่าวตำหนิด้วยรอยยิ้มเขาไม่แปลกใจแต่อย่างใดที่เว่ยห่าวจะชื่นชอบเคล็ดวิชานี้ เพราะยังไงแล้วมันก็เป็นเคล็ดวิชาที่ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมสำหรับคนที่ไม่ได้มีพรสวรรค์โดดเด่นเช่นเว่ยห่าว อย่างที่ทุกคนรับรู้คนสามัญทั่วไปนั้นมีจำนวนมากกว่าอัจฉริยะแม้ว่าพวกเขาจะถูกกำหนดให้พบกับความสำเร็จเล็กน้อย แต่มันก็ยังมีหวังสำหรับพวกเขาอยู่เสมอ เคล็ดเทือกเขาสวรรคนดเป็นความหวังสำหรับพวกเขาเคล็ดวิชานี้ไม่จำเป็นต้องใช้พรสวรรค์มากนักในการบ่มเพาะ แต่จำเป็นต้องใช้ความพยายามมากกว่า10หรือ100เท่าเพื่อให้สำเร็จในการบ่มเพาะ นกใบก็ยังเรียนรู้ที่จะบินได้หากคนคนหนึ่งขาดพรสวรรค์ที่จะสามารถเทียบเคียงกับคนอื่นได้เขาก็จำเป็นต้องมีความพยายามที่มากกว่าคนอื่นๆนี่คือแนวคิดในการคิดค้นเคล็ดเทือกเขาสวรรคนดขึ้นมาเคล็ดวิชานี้ไม่ได้ถูกจำกัดไว้เพียงแค่ขั้นก่อเกิดลมปราณแต่อย่างใดแม้ว่าจะก้าวสู่ขั้นจิตนักรบขั้นห้วงนักรบหรือแม้แต่ขั้นราชันนักรบก็สามารถบ่มเพาะเคล็ดวิชานี้ได้ แต่ก็จำเป็นต้องใช้ความพยายามมากขึ้นยิ่งขึ้นสู่ขั้นที่สูงขึ้นไปก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิมเป็นพันเท่า ข้อจำกัดเพียงอย่างเดียวของเคล็ดวิชานี้ก็คือความอดทน แม้ว่าหวังชงจะไม่ได้ประทับใจกับเคล็ดวิชานี้นักอันที่จริงแล้วเขาแทบจะลืมเคล็ดวิชานี้ไปแล้วด้วยซ้ำแม้ว่ามันจะเป็นเคล็ดวิชาลับก็ตามแต่มันก็ไม่เข้ากับเขาอยู่ดี ทุกคนต่างก็มีเคล็ดวิชาที่สามารถเข้ากับตนเองได้แม้ว่าเคนดะวิชานี้จะพิเศษสำหรับเว่ยห่าวแต่มันก็เป็นได้เพียงเคล็ดวิชาทั่วๆไปสำหรับหวังชงเท่านั้น นอกจากนี้ยังไม่เคยมีใครที่ฝึกเคล็ดวิชานี้ได้สำเร็จมาก่อนในช่วงชีวิตที่แล้วของเขาเนื่องจากเหตุผลนั้นง่ายมาก ไม่มีเวลาฝึกฝนที่เพียงพอ เคล็ดวิชานี้จำเป็นต้องใช้เวลามากในการฝึกฝนและที่สำคัญมีคนที่มีความขยันน้อยกว่าอัจฉริยะในความเป็นจริง เพียงพอแล้วที่เจ้าจะรู้แค่นั้นจำไว้ว่าอย่าแพร่งพรายเรื่องของเคล็ดวิชานี้ให้คนอื่นรู้แม้แต่ท่านพ่อของเจ้าเองก็ตาม หวังชงกล่าวออกมาอย่างหนักแน่น ไม่ต้องกังวลหากข้าแข็งแกร่งขึ้นข้าจะได้สั่งสอนบทเรียนให้กับเว่ยเจ๋อได้สักที เว่ยห่าวออกมาด้วยความไม่พอใจ เมื่อได้ยินเว่ยห่าวกล่าวถึงลูกพี่ลูกน้องของเขาออกมาเช่นนี้หวังชงก็หัวเราะออกมาเบาๆทันทีแม้ว่าหวังชงจะไม่พบหนทางที่จะเป็นเช่นนั้นแต่เขาก็เลือกที่จะไม่ได้กล่าวออกมาทุกคนต่างมีโชคชะตาที่ต้องเผชิญกับความซวยในชีวิตของตนเอง และความซวยของเว่ยห่าวก็คือลูกพี่ลูกน้องของเขาเว่ยเจ๋อในหมู่รุ่นเยาว์ของตระกูลเว่ยนั้นเว่ยเจ๋อเป็นอัจฉริยะที่สมบูรณ์แบบที่สุดแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าเว่ยห่าวก็ตามแต่การบ่มเพาะพลังของเขาก็สูงส่งกว่าเว่ยห่าวมากโข บางทีอาจจะเป็นเพราะตำแหน่งของบิดาของเขาด้วยกว่าบิดาของเว่ยห่าว จึงทำให้เว่ยเจ๋อมาระบายความอัดอั้นทั้งหมดลงกับเว่ยห่าว ทุกครั้งที่เขามายังตำหนักของเสนาเว่ยเขาจะหาเรื่องกับเว่ยห่าวและตบตีเขาทุกครั้ง สิ่งที่เกิดขึ้นเช่นนี้ทำให้เว่ยหยวนบิดาของเว่ยห่าวโกรธอย่างมากแต่เป็นเพราะเว่ยห่าวไม่ได้มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นและมีความแข็งแกร่งเทียบได้กับคนทั่วๆไปเท่านั้นมันจึงทำให้เขาทำได้เพียงอดทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นนี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่หวังชงมอบเคล็ดเทือกเขาสวรรคนดให้กับเว่ยห่าว ลืมเรื่องนี้ไปก่อนข้ามีบางอย่างให้เจ้าจัดการ หวังชงกล่าวพร้อมกับเปิดกล่องไม้ใต้ที่นั่งซึ่งมีเงิน 17,000 ตำลึงทองออกมา นี่คือเงิน 17,000 ตำลึงทอง เอามันไปแลกเปลี่ยนเป็นอาหารเช่นวัวแพะหมูกล้วยข้าวฟ่างทุกอย่างสามารถใช้ได้ตราบใดที่มันสามารถกินได้ ท่านขายดาบไปแล้วหรือ ดวงตาของเว่ยห่าวเบิกกว้างขึ้นก่อนหน้านี้หวังชงได้นำเงิน 37,000 ตำลึงไปมอบให้กับภิกษุชาวอินเดียทั้งสองรูปแล้ว ดังนั้นเงินก้อนนี้จะต้องเป็นเงินที่ได้มาจากการขายดาบอย่างไม่ต้องสงสัย ข้าขายดาบแล้วในราคา 35,000 ตำลึงทอง นี่เป็นเงินเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น หวังชงพยักหน้าเบาๆพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องห่วง มันไม่ใช่เรื่องยากตราบใดที่มีเงินข้าก็สามารถรวบรวมอาหารได้ฝากเรื่องนี้ไว้กับข้าได้เลย เว่ยห่าวกล่าว ตัวเว่ยห่าวนั้นไม่ได้โอ้อวดแต่อย่างใดแม้ว่าเขาจะไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในตระกูลเว่ยก็ตามแต่ตราบใดที่เงินนั้นเป็นส่วนของเขาเองและมันเป็นการค้าที่ทำได้ง่ายพร้อมกับสร้างกำตระกูลเว่ยจะไม่ขัดขวางเขา ข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าอีกเรื่อง หวังชงกระซิบบางอย่างให้กับเว่ยห่าวฟังไม่นานเว่ยห่าวก็พยักหน้ารับพร้อมกับกล่าวออกมาว่า ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ข้าก็จัดการให้ได้ หลังจากบอกทุกอย่างไปแล้วนั้นหวังชงก็ลงจากรถม้าปล่อยให้เว่ยห่าวนำเงินทั้งหมดกลับไปยังตระกูลของเขาและตัวเขาเองมุ่งหน้ากลับไปที่ตำหนักตระกูลหวัง ในขณะเดียวกันนั้นน้องสาวของเขาหวังเสี่ยวหยานได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการใช้เงินที่ได้รับไปจากหวังชง200ตำลึงทองด้วยการซื้อเสื้อผ้าและของกินนางคลุกอยู่กับหวังจูเยียนตลอดหลายวันที่ผ่านมาจนบางวันนางไม่ได้กลับมาที่ตำหนักด้วยซ้ำตามกฎที่เข้มงวดของตระกูลหวังแล้วนั้นการกระทำเช่นนี้เป็นสิ่งต้องห้าม อย่างไรก็ตามตราบที่นางยังอยู่กับหวังจูเยียนและยังไม่มีจดหมายร้องเรียนส่งมาเจ้าซูฮัวก็ยังไม่ตำหนินางในเรื่องนี้แต่อย่างใด หลังจากจัดการส่งอาหารไปตามข้อตกลงกับภิกษุชาวอินเดียทั้งสองรูปในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วนั้นหวังชงมักจะตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อฝึกฝนเคล็ดกระดูกมังกรและกำปั้นสถาน เมื่อช่วงกลางวันของวันเขาก็จะมุ่งหน้าไปยังเขตต้นไม้วิญญาณเพื่อเดินหมากสีดำในการต่อสู้กับเทพสงครามซูเจิ้งเฉินที่บัดนี้ยังคงซ่อนตัวอยู่ภายในเงามืด วันเวลาได้ผ่านไปอย่างสงบ มา ฉลองให้กับคุณชายซู ข้าไม่เคยยอมใครมาก่อนเลยแต่สำหรับคุณชายซูข้าต้องยอมท่านจริงๆท่านเป็นคนที่ข้าให้ความเคารพมาโดยตลอด ช่างเหวยข้าเห็นด้วยกับเจ้า คุณชายซูข้าขอดื่มให้กับท่านท่านเป็นคนที่ข้าให้ความเคารพมาโดยตลอดในเมืองหลวงคงไม่มีใครไม่รู้จักท่านอีกแล้ว ใช่แล้ว บารมีของท่านเสนาซูเกรียงไกรมากใครจะกล้าแต่ต้องคุณชายซูได้ แม้แต่ตระกูลเหยาและตระกูลหวังก็ไม่อาจมองข้ามท่านไปได้ ภายในโรงเตี๊ยมแปดเทพจอกเหล้าถูกยกขึ้นชนกันอย่างคึกครื้นคนจำนวนมากได้มารวมตัวกันที่นี่พวกเขาต่างพากันกล่าวสรรเสริญซูไปที่นั่งกึ่งนอนอยู่บนเก้าอี้ยาว ขณะเดียวกันนั้นซูไปก็ได้ยกจอกเหล้าของเขาขึ้นเพื่อรับคำสรรเสริญจากทุกๆคนอย่างว่าง่าย ผู้คนจำนวนมากที่มารวมตัวกันในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มาจากตระกูลที่มีอำนาจภายในเมืองหลวง อย่างไรก็ตามซูไปไม่ได้แยแสพวกเขาแต่อย่างใด ซูไปรู้ดีว่าคนเหล่านี้เพียงแค่ประจบตนเองเท่านั้นแต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาพูดถูกเสนาซูฟู่เว่ยบิดาของตนเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงมากภายในเมืองหลวง แม้แต่ตระกูลเหยาและตระกูลเว่ยก็ไม่อาจจะมองข้ามการดำรงอยู่ของบิดามันได้ จริงสิ คุณชายซูทำไมท่านถึงได้เรียกพวกเรามาดื่มกันกระทันหันเช่นนี้หรือ บางคนกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยขณะที่ในมือของพวกเขายังคงถือจอกเหล้าเอาไว้ ซูไปไม่ใช่คนตระหนี่แต่ก็ไม่ใช่คนใจกว้างเช่นกันแม้แต่คนรู้จักของมันก็ยังพบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะได้รับเชิญจากมันมาดื่มกินที่โรงเตี๊ยมแปดเทพ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาแทบไม่เคยพบมาก่อน ถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่ทว่าในวันนี้เขากลับเชิญทุกคนมาเพื่อเลี้ยงฉลองในโรงเตี๊ยมแปดเทพเรื่องนี้ทำให้หลายคนหวาดระแวงอยู่ไม่น้อยทีเดียว สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป จักรพรรดิข้ามกาลเวลา